สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง GOGO Walk กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เอ็ม อาร์ ที สถานีสวนจตุจักรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปวัดมังกร ที่เยาวราชกันนะครับ เราจะไปแก้ชงครับ และเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดเก่าด้วยนะครับ ตลาดเก่าเยาวราชนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรา ไปที่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที กันนะครับ เราขับรถมาจอดนะครับที่ลานจอดรถนะครับ แล้วเดินมาเข้าที่ประตูสี่นะครับ ตรงนี้จะไม่มีบันไดเลื่อนนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปกัน นี่นะครับ มีป้ายทางเข้านะครับ นี่นะครับ เราเดินมาถึงข้างล่างนะครับ ก็จะมี ห้างเมโทรมอลล์นะครับ โดยที่เพื่อนๆสามารถรับชมได้นะครับ เราเคยมาถ่ายแล้ว จะอยู่ในคลิปนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไป รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ เป็นคลิปที่ นั่งไป สถานีกลางบางซื่อครับ เพื่อที่จะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ ทางโน้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อ เหรียญโดยสารนะครับ ได้ที่ตู้อัตโนมัติครับ หรือว่าจะมาที่ตู้จำหน่ายก็ได้นะครับ นะครับ เราเข้ามาด้านนี้ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสวนจตุจักรนะครับ บี แอล สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราจะนั่ง ไปที่ นี่นะครับ สถานีวัดมังกรนะครับ ก็ต้องขึ้นตรงฝั่งที่เป็นห้วยขวางพระรามเก้านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปรอที่ชานชาลากัน
สถานีวัดมังกร วัดมังกร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ วัดมังกร Station. Please mind the gap between train and platform.
เราก็มาถึงสถานีวัดมังกรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปขึ้นที่บันไดเลื่อนนะครับ เมื่อกี้มีเป็นบันไดธรรมดานะครับ
เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่านค่ะ สถานีวัดมังกรของเรา
นี่นะครับ วัดมังกรนะครับ ใช้ทางออกสามนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัย กรุณายืนจับราวบันไดเลื่อนทุกครั้งในขณะใช้งาน ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ ป้ายบอกทางออกสามตรงนี้นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
นี่นะครับตรงไปนะครับ
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ผู้โดยสารสูงอายุและผู้มีสัมภาระจำนวนมาก โปรดใช้ลิฟต์โดยสารแทนการใช้บันไดเลื่อน ขอบคุณครับ
นะครับ สถานีก็จะมี บอกสถาปัตยกรรมภายในนะครับ
ผู้โดยสาร Please use the passengers elevator
สถานีวัดมังกรนะครับ
Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ
ก็จะมีบอกที่มานะครับ
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ผู้โดยสารสูงอายุและผู้มีสัมภาระจำนวนมาก โปรดใช้ลิฟต์โดยสารแทนการใช้บันไดเลื่อน
นี่ครับ การตกแต่งนะครับ มีรูปมังกรนะครับ
Elderly passengers and people with a lot of luggage for travel safety,
ทางนี้ก็จะ เป็น ตู้
please use the passengers elevator
อัตโนมัตินะครับ
instead of using the escalator. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันครับ
ผู้โดยสารสูงอายุและผู้มีสัมภาระจำนวนมาก โปรดใช้ลิฟต์โดยสารแทนการใช้บันไดเลื่อน ขอบคุณครับ Attention please. Elderly passengers
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อการใช้
มีตกแต่งเป็นลาย กระเบื้องเป็นลายมังกรนะครับ
Please
นี่นะครับ เราไปตามป้ายเลยครับ ทางออกสาม นี่นะครับ เราก็จะออกมาทางด้านนอกแล้วครับ นี่นะครับ เดินออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ก็จะมี ของขายนะครับ ข้างทางนะครับอยู่ที่ติดกับวัดนะครับก็จะมีของที่ใช้ไหว้พระนะครับติด ขายกันอยู่นะครับ กระดาษเงินกระดาษทองนะครับมีขนมถ้วยฟูนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยธูปเทียนนะครับมีหมดเลย ครับเราก็เดินมา จนถึงหน้าวัด มังกรแล้วครับ นี่นะครับ เราถึงหน้าวัดกันแล้ว ตัวสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับอยู่ใกล้ตัววัดมากๆเลยครับ น่าจะสัก ห้าสิบเมตรได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ไหว้พระแก้ชงกันนะครับวันนี้ นี่นะครับ ก็จะมี ที่ขายชุดไหว้พระชุดแก้ชงนะครับ บริเวณด้านหน้าเลย เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้มานานนะครับวัดก็ บูรณะใหม่นะครับ นะครับมีบอก เป็นประวัติศาสตร์ครับเดี๋ยวเราดูกันนิดนึง นี่นะครับเป็นประวัติศาสตร์วัดมังกรนะครับ นะครับบอกตั้งแต่สมัย สองพันสี่ร้อยสิบสี่ นะครับ เรื่อยมาเลย มีประวัติศาสตร์นะครับเรียงมาเลยนะครับ จนมาถึง ยุคปัจจุบันนะครับนี่นะครับ ยุคปัจจุบันนะครับ ข้อมูลก็จะอยู่บริเวณทางเดินเข้ามาจากด้านหน้านะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนเข้ามาดูนะครับแวะดูซ้ายขวานะครับ จะมีประวัติแปะไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันนะครับ วัดก็ยังอยู่ในช่วงของการบูรณะนะครับด้านใน ที่ประดับด้านข้างนี่ก็จะเป็น สังกะสีทาสีแดงนะครับ ก็คือเนี่ยครับก็คือจะบูรณะนะครับสร้างเป็น อาคารนะครับ ตามรูปนี้เลย ทางวัดก็ ตั้งสังกะสีกั้นไว้ค่อนข้างเนียนตานะครับ
ห้องน้ำเลี้ยวขวาครับ บุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีเหลืองทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปีเดินตามลูกศรสีฟ้า
นี่นะครับ ก็ถ้าไหว้พระนะมีป้ายนะครับไปทางด้านนี้นะครับส่วน
ห้องน้ำเลี้ยวขวาครับ บุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีเหลืองทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปีเดินตามลูกศรสีฟ้าห้องน้ำเลี้ยวขวาครับ
ถ้าแก้ชงนะครับไปด้านนี้นะครับ นี่นะครับ
บุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง
ตอนนี้จะค่อนข้างลึกลับนะครับ
เดินตามลูกศร
วัด บูรณะอยู่
ทำบุญ
นี่ครับเสริมดวงแก้ชงนะครับเข้ามาทางนี้ นี่นะครับก็จะมี ที่ให้เขียนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ น่าจะไปตามจุด ที่เลขบอกไว้นะครับ นี่ครับเรามาที่จุดที่หนึ่งนะครับ จุดหนึ่งครับ ครับ เราก็จะได้ชุดนี้มานะครับ นี่ครับเราก็ต้อง เขียนฝากดวงเทพไท้ส่วยเอี๊ยะนะครับ ก็จะมีวิธีบอกนะครับ หลังจากที่เราได้ เป็นกระดาษทองนะครับ มาหนึ่งชุดนะครับเราก็ต้องเขียนชื่อนะครับวันเดือนปีเกิดแล้วก็ นำชุดไหว้นะครับไปไหว้เทพเจ้าแห่งดวงชะตานะครับเทพไทส่วยเอี๊ยะนะครับ แล้วก็อธิษฐานขอ ให้ท่านคุ้มครองนะครับ แล้วก็ไปปัดตัวสิบสองครั้งนะครับ แต่ถ้าทำแทนผู้อื่นเนี่ยก็คือไม่ต้องปัดตัวนะครับ และ ขั้นที่ห้าก็คือนำชุดไหว้เนี่ยฝากไว้ที่หน้าองค์ไทส่วยเอี๊ยะนะครับ โดยที่ปลายปีเนี่ยเขาจะ นำไปเผาไหว้พร้อมกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราทำตามนี้เลยครับ นี่นะครับ ก็จะมีให้เขียนชื่อนะครับที่หน้านี้ กรอกข้อมูลนะครับ นี่นะครับเราเขียนด้านในเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเขาบอกให้ ตามลูกศรสีแดงอันนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ จะเป็นวิหาร เทพเจ้าไทส่วยเอี๊ยะนะครับ
เดินตามลูกศรสีแดง ปัดตัวสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีแดง ปัดตัวสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีแดง
นี่นะครับตามลูกศรสีแดงครับปัดตัวแก้ปีชงนะครับ
On air วันไหนนะครับ สองสองทรลง สองทรลง on air วันที่ วันที่สิบเอ็ด
มีถวายเทียนเสริมมงคลนะครับ ตรงนี้
สิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ดี
นี่นะครับ นี่ครับมีป้ายบอกว่า ไหว้เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะนะครับ เดินตามลูกศรนะครับ
อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวสองครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัว
น่าจะตรงนี้นะครับ
อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวสองครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วปัดแล้วหน้าครับ
เดี๋ยวเราทำพิธีกันนะครับ ปัดตัว สิบสอง ครั้งนะครับ
สองครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวอธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวสองครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วปัด
นี่นะครับ ก็ วิธีการก็จะประมาณนี้นะครับ
แล้วปัดตัวสองครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้ว
ก็จะมีท่อง ตามใบสีแดงนะครับ แล้วก็ปัดตัว สิบสอง ครั้งนะครับ
สองครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จตามใบสีแดงแล้วปัดตัวสองครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วปัดหน้าครับ
นี่นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ นำใบที่ปัดตัวนะครับ ไปวางตรงจุดนี้นะครับ ก็ถือว่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพอสิ้นปีนะครับ เขาก็จะเอา นำใบ สะเดาะเคราะห์ทั้งหมดนะครับ ไปรวบรวมแล้วก็เผานะครับ พร้อมกันที่สิ้นปีนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังมาอยู่ด้านหน้า ที่ก่อสร้าง ในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสามปีก็มีการก่อสร้างครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะสร้างเป็นวิหารโพธิสัตว์กวนอิมที่มี
นะครับ ก็เราก็จะมาแวะไหว้พระกันนะครับ
สีขาวสวยงาม
บริเวณจุดนี้นะครับ
ที่มีอายุร้อยกว่าปีนะจะได้สร้างวิหารของท่านไม่เคยสร้างมาก่อนเลย
ก็จะมีโคมแดงนะครับสวยมากๆเลยนะครับ
พอสิ่งที่มีสีขาวและ
ประดับประดานะครับ
ประกอบพิธีในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ นะครับที่วัดเรามีโรงเจ วัดจีนมีที่เดียวนะครับที่มีโรงเจก็คือวัดมังกรเยาวราชที่เดียว และมีประกอบพิธีใหญ่ก็คือวัดมังกรเยาวราชที่เดียวนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นโรงเรียนครับที่อยู่
พระโพธิสัตว์นะครับ องค์นี้เป็นท้าวเวสสุวรรณทิศเหนือนะครับ แล้วก็ ท้าว วัทัตรัตน์นะครับทิศตะวันออกนะครับขออภัยถ้าเกิด กล่าวชื่อท่านผิดนะครับ นี่ครับท้าว วิรุณ นะครับทิศใต้แล้วก็ท้าววิรุณปักษ์นะครับทิศตะวันตกนะครับ ก็จะเป็นองค์เทพนะครับที่ปกปักรักษาทั้ง สี่ทิศนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ ซ้ายและขวานะครับ นี่นะครับเป็นองค์เทพทั้งสี่ทิศนะครับ ส่วนองค์ตรงกลางนะครับจะเป็น หมีเล็กพอศักดิ์นะครับพระเมตไตรโพธิสัตว์นะครับ ครับเพื่อนๆตามมาสักการะกันได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะออกมาทางด้านหน้ากันอีกครั้งนะครับ ก็จะถือว่าครบถ้วนนะครับ สำหรับ การมาไหว้พระแก้ชงนะครับที่ วัดมังกรกมลาวาสแห่งนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง GOGO Walk ของเราด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวไหนกันอีกนะครับก็ จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ สวัสดีครับ